ลอยลอยกระทง ทุกคนมาทำกระทงขนมปังกันนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างเองค่ะ แค่ขนมปังกับไข่แค่นี้นะคะ เมื่อพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็หาขวดแล้วก็ทำให้ขนมปังมันแบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็หั่นครึ่ง ทาไข่ขาวลงไปนะคะ แล้วก็จับจีบขนมปังให้เป็นใบไม้ค่ะ เมื่อจับจีบเสร็จแล้วนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันขัดไว้แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้จีบแบบใบไม้แบบนี้เลย ต่อมามาทำตัวตกแต่งกันนะคะ เราจะตัดขอบขนมปังทั้งสี่ด้าน เพื่อทำดอกไม้ค่ะ ทาไข่ขาวลงไปนะคะ เพื่อให้มันติดกันเวลาที่เราม้วน ได้แล้วค่ะ ดอกไม้ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันขัดไว้แบบนี้นะคะ ต่อมามาทำฐานกระทงกันค่ะ วางขนมปังเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็นำจีบใบไม้ที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาทาไข่ขาว แล้วปิดลงไป อันนี้นะคะ เป็นชั้นแรกของขนมปังค่ะ กดกดกดลงไปนะคะ ให้มันติดกับแผ่นขนมปังข้างล่าง เสร็จแล้วค่ะฐาน ต่อมาเราจะมาทำชั้นที่สองกันนะคะ ทาไข่ขาวค่ะ แล้วก็แปะลงไปค่ะ กดลงไปนะคะ เพื่อให้มันอยู่ จากนั้นนะคะ นำจีบใบไม้ค่ะ ที่เราเตรียมไว้มาทาไข่ขาว แล้วก็แปะลงไปค่ะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วก็กดกดกดลงไปเลยจ้า เพื่อจะให้มันติดแน่นค่ะ ได้แล้วค่ะ กระทงสองชั้นของเรา จากนั้นนะคะ ถึงเวลาดอกไม้ของเราแล้ว ทาไข่ขาวลงไปค่ะ แล้วก็แปะลงไปตามใจชอบได้เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ กระทงมุ้งมิ้งของเราจ้า ต่อมาเข้าเตาอบเลยจ้า ว้าว อบออกมาแล้วใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราไปหาดอกไม้หน้าบ้านมาตกแต่งเพิ่มกันจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า กระทงมุ้งมิ้งของเรา